สวัสดีค่ะทับทิมอัญรินทร์ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าทับทิมเนี่ยเป็น meat lover ตัวจริงเสียงจริงเลย คือเราเป็นคนที่ชอบทานเนื้อมาก ชอบแบบว่าขอให้ได้เป็นเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็แล้วแต่เคยกินเนื้อแบบคนเดียวนะ ถ้าเราแบบนับ ปริมาณน่ะน่าจะกินแบบเป็นโลได้เลย <laughs> เนื่องจากว่าทิมนะคะเป็นเชื้อสายใต้เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าคุณแม่เป็นคนใต้จังหวัดระนองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความคุ้นเคยกับรสชาติ ความจัดจ้านแบบทางใต้ อันนี้เป็นรสที่เราแบบว่าติดมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ และอีกหนึ่งโจทย์ค่ะเพราะที่เป็นคนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นมาก อาหารญี่ปุ่น กับรสชาติแบบทางใต้มันต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ อยากจะได้สองอย่างนี้มารวมกันพร้อมกับความเป็น meat lover ของอาทิม พี่แซคกับเชฟเอียนคะ ไม่ง่ายนะคะทำให้หน่อยได้ไหมคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
WorkPoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน สวัสดีครับพี่แซค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้โห ผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอพี่แซคกับคุณผู้ชม คิดถึงมาก
คิดถึงใช่ไหม
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดถึงเรากันหรือเปล่า
แน่นอนผมก็ต้องมาก๊อกก๊อกก๊อกบอกคุณผู้ชมตื่นเถอะสายแล้ว
ครับ
เมนูตอนเที่ยงตอนเย็นวันนี้มียัง
อืม อืม
มาดูเชฟเอียนของผมรังสรรค์เมนูจานเดียวบนโลกใบนี้ในครัว
อืม
The Big Kitchen ดีกว่าเชฟพร้อมนะครับ
ครับ พร้อมครับ
เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
อืม
แล้วนะครับคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าภารกิจพิชิตฝันวันนี้มีอะไรจะท้าทายเชฟเอียนของผมไปดูนะครับว่าแขกรับเชิญวันนี้เป็นใคร
นี่โดนเชฟขิงกลับ
ปวดหัวแทนเชฟเลยนะเนี่ย
เต็มชามแล้วไม่ต้องใส่เนื้อก็ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะเชฟต้องใส่เนื้อค่ะ โอ้ โหทั้งชิ้นอย่างนี้เลย
ทับทิมอัญรินทร์
สวยไหม
สวยมาก
วันนี้น่าสนใจว่าสาวใต้ของเราคนนี้จะมีเมนูพิเศษอะไรให้เชฟเอียนผมรังสรรค์ไปพบกับเธอเลยครับพบกับน้องทับทิมอัญรินทร์เลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับทับทิม
สวัสดีค่ะ
โอ้มาเป็นสาวสวย Meat Lover แต่ทางนี้คุณมาแบบว่าต้องมีทั้งความเป็นอาหารใต้
ครับ
ความเป็นญี่ปุ่น คุณจะเอา3อย่างมารวมกันอย่างนั้นเลย
ก็เป็นความชอบส่วนตัวแล้วมารายการนี้คือทุกคนน่ะตั้งโจทย์แบบว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วเชฟ create ได้แบบว่าสุดยอดเลย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยตั้งใจไว้เลยว่าเชฟจะต้องมีจานที่แบบว่าโดนใจทับทิมแน่นอน
งั้นคุณก็ต้องมาพร้อมโจทย์
ใช่
ถูกไหมครับ งั้นโจทย์ข้อแรกที่คุณจะโยนให้กับเชฟเอียนผมเป็นอะไรครับ
โจทย์ข้อแรกนะคะ ด้วยความเป็น meat lover ปกติแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเนื้อ แน่นอนว่าอ่ะต้องเป็นสเต็กเนื้อ หรือไม่ก็ปิ้งย่างที่เป็นเนื้อแบบปกติเนี่ยแหละ แต่อยากจะให้ทำเมนูเนื้อที่หลุดจากจานสเต็กแบบธรรมดา create ให้เป็นแบบแนวใหม่
โอ้โห ปวดหัวแทนเชฟเลยนะเนี่ย <laughs> ว่าจะไปยังไงดีเดี๋ยวให้เวลาเขาคิดก่อน
ได้ค่ะ
คุณมีอีกข้อไหมมีอีกข้อไหม
มี อีกสองข้อค่ะ
มีอีกเหรอ มีอีกสองข้อเลยเหรอ
มีอีกสองข้อ เดี๋ยวมันต้อง combine กันค่ะเชฟ
พี่แม็ก
ข้อแรกเขาอึ้งแล้วนะ
ข้อที่สองเลยไหมคะ
ครับ
ครับ
ข้อที่สองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทับทิมอ่ะมีเชื้อสายใต้ เนื่องจากคุณแม่เป็นคน
อ่า
อืม
ใต้
ครับ
จังหวัดระนอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานรสชาติแบบระนองอะค่ะมาตั้งแต่เด็กๆ
อ่า
อ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะติดรสชาติความจัดจัดจ้านแบบอาหารใต้
ืม
แล้วเราชอบเมนูแกงใต้มาก
อ่า
ชอบเมนูแบบใต้ๆมาก
ครับ อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ ความเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ชอบส่วนตัว
ครับ
อืมญี่ปุ่น
แต่มีรสชาติแบบใต้ๆ
โอ้โห
อ๋อนี่ไง นี่เอาใต้ไปบวกญี่ปุ่นเลยอ่ะและข้อสุดท้าย
นี่โฆษณา
ข้อสุดท้าย ข้อที่3อันนี้เชฟแบบว่าชิลๆอยู่แล้ว
พอแล้วครับ
ยังไงครับ
คือการ create การแบบว่าแต่งจานให้แบบว่าดูเหมือนโอมากาเสะ
อืม
เฮ้
โอ้โห
ยกินเข้าไปแล้วต้องรู้เลยว่า
วิอันนี้มันอาหารใต้นี่แต่ดูภายนอกเหมือนอาหารญี่ปุ่น
นี่ อ่า อ้าวโห
เป็นไงคะเชฟ
ซ่อนลึกเลยครับเชฟ
โอ้โห หนักเอาการนะครับ
<laughs> นะเอาการใช่ไหมงั้นเชฟต้องบอกแล้วแหละว่า3ข้อที่ทับทิมขอเนี่ยเชฟจะแก้ไปทางไหนอย่างไร
ครับข้อแรกเลยเมื่อกี้ที่ทับทิมบอกมาใช่ไหมครับบอกว่าจริงๆเป็นคนสายเนื้อ
อ่า ครับ
แล้วแบบชอบแบบว่า มีแบบมันแทรกเล็กน้อย
มันแทรกใช่
อ่า
อันนี้ผมนึกขึ้นมาถึงส่วนชิ้นส่วนส่วนหนึ่งของเนื้อนะครับที่แบบว่า
อ่า อ๋อนี่เลือกวัตถุดิบอ่า
จะเป็นวัตถุดิบที่ผมคิดว่ามีมันแทรกแล้วแบบว่าเป็นมันแทรกที่แบบพอดี
อ่า
นะครับแล้วบังเอิญว่าเขาติดกับกระดูกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีรสชาติเข้มข้น
อ่าข้อที่สอง
ส่วนข้อที่2บอกได้เลยว่า
อ่า
หอมกลิ่นอายแล้วก็แบบทั้งรสชาติด้วยใต้แท้ๆเลย
อ่า อ่า เอาลืมญี่ปุ่นหรือเปล่า
ว้าว
ไม่ลืมครับ
อ่า
แล้วก็ข้อ3เนี่ยแบบจะจัดมาเนี่ยดูเป็นแบบ เป็นอาหารแบบยิ่งกว่าโอมากาเสะอีกอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ขั้นกว่าเลยอ่ะ
นี่โดนเชฟขิงกลับมา
ขิงไปโดนขิงมา แต่น่าสนใจ ดูซิว่าเมนูพิชิตฝันของทับทิมที่มีทั้งเนื้อ มีทั้งให้เป็นใต้ มีทั้งให้เป็นญี่ปุ่น มันจะออกมาหน้าตาอย่างไร งั้นสักครู่กับ The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันครับ
โอ้โห ทั้งเป็นโจทย์เนื้อที่แหวกจริง ๆ ที่รวมเอาความคลั่งเนื้อ ความชอบอาหารญี่ปุ่น และความเป็นบ้านเกิดในรสชาติอาหารใต้ ให้มารวมอยู่ในจานเดียวกัน งานนี้เชฟเอียนก็โม้ไปตามสไตล์ก่อนว่า จัดให้ได้ทุกข้อ แต่ที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษ เห็นจะเป็นส่วนของเนื้อที่เชฟเอียนเตรียมมาเซอร์ไพรส์ให้สายเนื้ออย่างทับทิมได้ตะลึง ฉะนั้นมาลุ้นกันสิว่าวัตถุดิบเนื้อในรูปแบบอาหารญี่ปุ่น ที่มีรสชาติแบบใต้จะเป็นแบบไหน และจะเปลี่ยนโลกการกินอาหารใต้ฟิวชั่นญี่ปุ่นของเราไปตลอดกาลอย่างไร พักสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาลุ้นทั้งหมดกันครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปโฟกัสการแก้โจทย์พิชิตฝันของทับทิมอัญรินทร์ในแต่ละข้อของเชฟเอียนและพี่แซคกับโจทย์ต่างๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 อยากให้รังสรรค์จานเมนูเนื้อที่หลุดกรอบจากสเต็กธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป ให้สะกดสายเนื้อแบบอยู่หมัด ข้อที่ 2 เนรมิตให้เป็นอาหารญี่ปุ่น แต่เป็นรสชาติอาหารใต้ที่แท้ทรู และสุดท้ายขอให้ตกแต่งจานให้มีกลิ่นอายของการกินอาหารญี่ปุ่น สไตล์โอมากาเสะอย่างอลังการ และนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะได้เห็นว่าจะไปอยู่ในแต่ละส่วนอย่างไร ฉะนั้นไปดูกันสิว่าเนื้อวัวที่เชฟเอียนเกริ่นเอาไว้ว่า จะเตรียมมาเซอร์ไพรส์ทับทิมอัญรินทร์จะเป็นส่วนไหนที่จะมาทำให้จานเนื้อหลุดกรอบจากจานสเต็กธรรมดาธรรมดาได้ตรงโจทย์มากที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
ตอนต้นรายการเชฟขิงไว้ว่าเชฟจะมีเนื้อส่วนที่แบบว่าสุดยอดให้ทับทิม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงไหนครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็นเนื้อสันซี่โครงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ส่วนนี้เนี่ยจริงๆมีมันแทรก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรสชาติเขาจะอร่อยมากเลยครับผม
เชฟเลือกมาเหมือนรู้ว่าทีมชอบส่วนไหน
อันน่า โอ้โห เชฟ
แค่โจทย์แรกเชฟก็แบบเลือกชิ้นส่วนที่ทีมชอบที่สุดแล้วอะ
โอ้โห ถูกใจซะแล้วอ่ะงั้นเชิญเชฟต่อเลยครับ
โอเคนะครับเราก็มาเริ่มกันเลย ผมมีน้ำมันนะครับ เราก็จะมาจี่เนื้อในกระทะกันก่อน
โอ้แต่ใส่ไป หลายซี่โครงจังเลยอ่ะทับทิมกินไม่หมดหรอกเชฟทำเยอะขนาดนั้น
ครับ ผมชอบเหมือนกันเลยครับพี่แจ๊ค
อ๋อ
เชฟก็ชอบตอนแรกหนูกะว่าเอ๊ะหนูจะได้ห่อกลับบ้านหรือเปล่านะใส่น่าจะ
ได้
เอ๊ะ
ไม่เหลือ
แน่นอนเลย
ต้องสู้รบกับเชฟของผมแล้วครับ
ได้แน่นอนเลยครับ
อันนี้เราทำแค่แบบข้างนอกพอสุกเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็คือแบบอยากจะให้ครีมเลยเดี๋ยวเราจะต้องต้มต่อเลยครับผมนะฮะ
ฮะไปต้มอีก
ต้องต้มต่อ
ใช่ครับ ขอน้ำดื่มครับพี่แซคครับ
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกครับ
ครับผม นั้นนะครับผมก็จะปรุงด้วยซอสหอยนางรมครับ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับสำหรับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเนี่ยอยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า 40 ปีเลยนะครับผลิตจากหอยนางรมแท้กลิ่นหอมรสชาติอร่อยใช้ปรุงใช้หมักได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะผัดต้มทอดนึ่งย่างและที่สำคัญมีตราฮาลาลรับรองไว้พี่น้องอิสลามทานได้เลยครับและตอนนี้เชฟเอียนก็นำไปปรุงรสชาติหวานเค็มกลมกล่อมให้กับพริกแกงคั่วใต้ที่กำลังปรุงอยู่ครับ
มีกะปิครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ
โอเคเดือดแล้วนะครับเราก็จะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ จริงๆอ่ะทำการบ้านไว้ก่อนแล้ว รู้ว่าคุณทับทิมจะมาสายเนื้อด้วย
ครับ
ผมเลยเตรียมเนื้อส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า short rib คือเป็นเนื้อระหว่างร่องซี่โครงผมทำตัวนี้มานะครับก็คือเป็นเนื้อซี่โครงนะครับตัวนี้เองเนี่ยได้ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้วิธีทำโดยการที่ก็จะใช้
โอ้โห อ๋อ
เครื่องนะครับเป็นเครื่องที่เขาเรียกว่าเครื่องซูวีทนะครับเราใช้อยู่ที่ประมาณ85 องศาเซลเซียสนะครับใช้เวลา
ครับ
12 ชั่วโมงเพื่อต้องการที่จะให้เขานุ่ม นะครับแล้วผมก็จะเอานำมาจี่ต่อในกระทะครับผมมีความกรอบนุ่ม
แล้ว การจี่ของเนื้อชิ้นนี้ทำไมต้องมีกระดาษ
ครับ
นั่นสิคะ
ไขรอง
<laughs> เพราะว่าในเนื้อเองเนี่ยจะมีแบบน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราไปจี่ที่กระทะเนี่ยเขาจะติดกระทะ
อ๋อ
ถึงกระทะจะเป็นกระทะเทฟลอนก็แล้วแต่นะครับ
การจี่ที่เชฟมาจี่เพิ่มเนี่ย เชฟต้องการทำให้เนื้อมันเป็นยังไงนะครับถึงต้องมาจี่
เนื้อเมื่อกี้เขาบอกว่าต้องการกรอบนุ่ม อันนี้ก็เลยจะมีกรอบนุ่มให้ทำไมก็จะเสิร์ฟแบบนี้
โอ๊ยโอ๊ยเชฟ
ทำไมก็จะเสิร์ฟแบบนี้แบบเดียวเลย
แต่ตอนแรกเชฟนี่เชฟอุตส่าห์แบบว่า
โอ้โห เอาใจน่าดูเลยอ่ะ
ทำเพิ่มให้เลยนะขอบคุณมากค่ะ
งั้นระหว่างรอนะผมก็เลยมีข่าวมาบอกสายรักโลกนะว่าช่วงเวลานี้ครับคุณต้องห้ามพลาดกับโค้งสุดท้ายของโครงการอิ่มท้องอุ่นใจ 360 องศาจากใจตราแม่ครัวครับซึ่งบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดของผมเนี่ยจับมือร่วมกับบริษัทตราแม่ครัวจำกัดรวมพลังรักป่ารักชุมชนอย่างต่อเนื่องปีนี้ครับเราก็ไปค้นหาจิตอาสาตัวจริงอีกครั้งร่วมปลูกป่าในพื้นที่เกิดไฟไหม้ป่าณชุมชนบ้านหนองยางตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดครับซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติไฟไหม้ป่าเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เองครับนอกจากนี้ทางโครงการยังมีการจัดเต็มกับกิจกรรมความสนุกสนานไว้อีกมากมายตลอด 3 วัน 2 คืนที่ทำกิจกรรมด้วยสนใจก็ดูรายละเอียดและสมัครเป็นผู้โชคดี 20 ท่านนะครับได้ที่ Facebook สถานีรักโลกเลยนะครับ
ครับตอนนี้เป็น เนื้อพร้อมเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองอย่างเสร็จแล้วเราจะเอา สองอย่างนี้ครับมาแปลงเป็นข้าวด้งนะครับของญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น มาแล้ว
เป็นข้าวหน้าเลยนะครับ
ได้เห็นเป็นญี่ปุ่นแล้ว
อ้าวใกล้จะเสร็จแล้วหรือนี้กับจานเนื้อที่จะเนรมิตให้เป็นอาหารญี่ปุ่นรสชาติอาหารใต้ให้กับทับทิมอัญรินทร์เพราะเท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เห็นแค่ในส่วนของเนื้อทั้งสองส่วนที่ส่วนหนึ่งลงไปตุ๋นกับน้ำแกงคั่วใต้ที่เป็นเนื้อร่องซี่โครงในขณะเนื้ออีกส่วนก็เป็นส่วนเนื้อซี่โครงติดกระดูกที่เชฟเอียนทำสำเร็จมาแล้วกับการนำไปซูวี 12 ชั่วโมงให้นุ่มละลายและลงไปจี่ต่อให้เกรียมกรอบในกระทะที่รองด้วยกระดาษไขกันไหม้เท่านั้นแล้วไอ้ที่เชฟเอียนเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าจะแปลงไปเป็นข้าวด้งสไตล์ญี่ปุ่นรวมถึงที่ทับทิมอยากจะให้จัดจานให้มีกลิ่นอายสไตล์โอมากาเสะมันจะเป็นอย่างไรพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามทั้งหมดกันครับ
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่ตอนนี้เราจะต้องมาโฟกัส pain point สุดท้ายที่เชฟเอียนบอกว่าจะนำเนื้อร่องซี่โครงที่ทำในรูปแบบแกงใต้พร้อมเนื้อซี่โครงซูวีที่ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะมาแปลงโฉมเป็นข้าวด้งสไตล์ญี่ปุ่นฉะนั้นเราไปติดตามกันเลยดีกว่าว่าเนื้อในรูปแบบแกงใต้จะแปลงเป็นอาหารญี่ปุ่นรวมถึงให้มีกลิ่นอายในแบบการกินโอมากาเสะจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
รอเลยค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นมา
อู้เชฟทำจานใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
กินไม่หมดใช่ไหม
อู้เชฟ
เชฟจัดเต็มให้น้องเต็มที่เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ดูแบบว่าการเสิร์ฟก็ดูแบบญี่ปุ่นมากเลยค่ะ
เราจะใช้ข้าวญี่ปุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งหวานญี่ปุ่นนะครับ ไข่หวาน สาหร่ายไคโซสามสี นะครับที่เป็น สาคูสีส้มนะครับ
ค่ะ
ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลา
แล้วเราก็มี ไข่ออนเซ็น ที่จริงๆมันเต็มชามแล้วไม่ต้องใส่ เนื้อก็ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเชฟต้องใส่เนื้อค่ะ
ไม่ได้
งั้นก็ใส่ได้ชิ้นเดียวเชฟมันใส่ได้ชิ้นเดียว
ชิ้นนู้นก็ต้องใส่ค่ะ
โอ้ไม่ยอมจริงนะเชฟ
โอ้ทั้งชิ้นอย่างนี้เลย โอ้ ว้าวว้าว
แล้วก็ตามด้วยโรยข้าวญี่ปุ่นครับผม นี่ผมก็จะได้ตัวที่เป็น แกงคั่วใต้
น้ำแกงคั่วใต้
ว้าวว้าว แล้ววัตถุดิบญี่ปุ่นก็มาเต็มด้วยนะคะ
นั่นน่ะดิเป็นตามที่คุณขอหมดเลยอ่ะ
นี่เลย จานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและทางรายการ The Big Kitchen นะครับขอตั้งชื่อจานนี้ว่าเนื้อซี่โครงข้าวด้งแบบคนใต้ครับ
เมนูพิชิตฝันของทับทิมอัญรินทร์ครับโอ้ สุดยอดจริงๆเมนูนี้
และนี่ก็คือเมนูเนื้อซี่โครงข้าวด้งแบบคนใต้ที่ได้เนื้อวัวทั้งสองส่วนมาเป็นตัวชูโรงให้กับคนคลั่งเนื้ออย่างทับทิมทั้งส่วนของเนื้อร่องซี่โครงที่นำไปปรุงในรูปแบบแกงคั่วใต้และส่วนเนื้อซี่โครงติดกระดูกที่เชฟทำสำเร็จมาแล้วจากการนำไปซูวี 12 ชั่วโมงจนนุ่มละลายแล้วมาจี่ให้ด้านนอกมีความเกรียมกรอบเล็กน้อยและแปลงโฉมไปเป็นข้าวด้งสไตล์ญี่ปุ่นในรสชาติแกงใต้บนข้าวญี่ปุ่นที่ top มาด้วยเครื่องญี่ปุ่นแน่นๆไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาแซลมอนสาหร่ายไคโซกุ้งหวานญี่ปุ่นไข่หวานญี่ปุ่นไข่ออนเซนเสิร์ฟมาพร้อมซุปมิโซะและน้ำแกงคั่วใต้ให้ราดเพิ่มเติมซึ่งหน้าตาและรสชาติจะสามารถพิชิตฝันสายเนื้ออย่างทับทิมอัญรินทร์หรือไม่ไปติดตามกันเลยครับ
ผมว่าตอนนี้ไม่มีใครฟินเท่าทับทิมแล้วแหละ
ครับ
ทั้งเนื้อทั้งอาหารใต้ทั้งแบบญี่ปุ่นนะอยู่ตรงหน้าเขาเลยตามคำขอเลย
ครับ
งั้นก็เชิญหนูเลยนะ ชิมเลยครับ
ชิมได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
เย้ อันนี้เราเรียมขอแบบว่าเริ่มจากส่วนนี้ก่อนเลย
เราแยกส่วนก่อนเนาะ
จ้า
กับแกงคั่วใต้เลยนะ
นี่ก็แกงคั่วใต้ค่ะนี่น้ำซอสแบบว่าชุ่มฉ่ำ
อ่า
อุ้ยเห็นความแบบว่าฉ่ำไหมคะทุกคน
อืม
เฮ้
อืม
เกิดอะไรขึ้นกันพี่แซค
ทุกคนบอกว่าเราเห็นหน้าหนูแล้วแบบ
อืมนี่คำที่หนึ่งเองนะ
อ่ะนี่คำที่หนึ่งค่ะเรามาต่อคำที่สอง
อ่า
ขอเลือกเป็นส่วนด้านข้างแล้วกันนะคะมันจะได้มีพังผืดผสมแล้วก็มีความกรอบเกรียม
อ่า นี่ไง
ไม่ อ่ะมาพร้อมค่ะ
พร้อมเลยอืม อื้อหือ อื้อหือ
คราวนี้หนูขอแบบว่ารวมๆนะคะ
อ่า
ต้อง คงแบบฉบับข้าวด้งแบบญี่ปุ่นเราต้องชิมทุกอย่างในคำเดียว
อืม
อืม
นี่คือข้าวด้งแบบคนใต้ค่ะ
อืม อ่า
แล้วหนูต้องล้างคอด้วยซุปมิโซะนะคะ
อื้อหือเข้าทางเธอหมดเลย อ่า เป็นไงครับน้องทับทิมหลังจากที่ชิม
เงียบไปเลยครับ
อ่า
จริงๆอยากจะพูดตั้งนานแล้วแต่เราอยากจะชิมให้แบบครบทุกอย่างก่อนทุกองค์ประกอบแล้วเราค่อยแบบอธิบายทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เดี๋ยวอธิบายตั้งแต่ตอนแรกก่อนดีกว่า
อ่าเป็นไง ครับ
ตอนแรกที่ทีมแบบว่าเริ่มชิมจากส่วนนี้ก่อนที่เป็นแบบเนื้อร่องซี่โครงใช่ไหมคะ
ครับ เนื้อ ครับผม
คือตัวเนี้ย จะบอกว่ามันนุ่มมากค่ะพี่แซค
อ่า
เชฟ มันแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยมันแบบละลาย
อืมฮึ
อืม
ในปากเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า
แล้วประกอบกับความฉ่ำของ น้ำแกงอะ
อ่า
ครับ
ที่เชฟแบบใส่เข้าไปแล้วมันกินเข้าแทรกเข้าไปในเนื้อเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นใต้ที่ทีมคุ้นเคยตั้งแต่เด็กมันมีความ
อืม
อ๋อ
หวานนำที่คุณแม่บอกว่าทำให้ทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เผ็ดหวานเค็มมาครบทุกรสเลยกลมกล่อมมาก
อ่า อืม
แล้วมันแบบ มันฟินอะแค่ชิ้นแรกก็ฟินแล้วมาต่อกับชิ้นที่สองที่อันนี้เชฟแบบว่านำไปแบบว่าจี่บนกระทะเพิ่ม
อ่า อ่า
ครับ
อ่า
ให้มันมี texture อยากให้คุณผู้ชมได้ยินเสียงค่ะคือที่มันเคี้ยวเอง
ครับ
อ่า
แบบมันมีความแบบ
ได้ยินได้ยิน
กรอบกรอบ
อ่า
ทุกคำที่เคี้ยวไปเลย่คราวนี้พอเรากินทุกอย่างแบบว่าผสมกันเป็นข้าวด้งแบบ
ใช อืม
อืมฮึ
ญี่ปุ่น
อ่า
ไม่น่าเชื่อเชฟ
อ่า
มันเข้ากันมากๆค่ะมันมีความกลิ่นอายของกลิ่นทะเลอยู่ด้วยอ่ะมันมี
ว้า
อืม
ว
ทั้งกลิ่นเนื้อแล้วก็กลิ่นทะเลที่มันรวมอยู่ในจานเดียวกันและอยู่ในคำเดียวกันที่เราแบบว่าสัมผัสได้
อ่า อืม
ในหนึ่งคำอะค่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ เซอร์ไพรส์มากมันว้าวมากนะ
อ่า
มันเลยทำให้แบบโหจานนี้ตอบโจทย์ทั้ง3ข้อของอาทิตย์มากๆเลย
อ่า
3ผ่านเลยค่ะ
ผ่านทั้งสามข้อแล้วครับโอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าจะสามารถลากความเป็นเนื้อมาผสมใต้แล้วก็เป็นญี่ปุ่นออกมา แล้วออกมาหน้าตาแบบนี้ทั้งถ่ายรูปได้
ค่ะ
กินก็อร่อย โหผมว่าจานนี้น่าจะเป็นจานอีกเมนูนึงที่บ้านของหลาย ๆ ท่านเลยนะ
นั่นสิคะแนะนำให้ทุกคนบอกว่าทำตามเชฟเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมากๆ คือใครจะไปคิดว่าเนื้อกับรสชาติทะเลมันจะ
ครับ
อยู่ในคำเดียวกันได้
ไม่น่าเชื่อว่าแค่มีฝันว่าอยากจะทานแบบนี้ก็สร้างเมนูแปลกใหม่ขึ้นมาได้นะครับ โอ้โห
ต้องขอบคุณเชฟนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณน้องทับทิมเช่นกันนะครับที่มาร่วมรายการ ขอบคุณเรื่องราวของน้องทับทิมที่เอาความรักในเนื้อ และก็ความเป็นอาหารใต้และอาหารญี่ปุ่นที่อยากจะแชร์ให้ผู้ชมทางบ้านให้ได้ทราบ แล้ววันนี้เชฟเองของผมก็รังสรรค์ออกมาได้หน้าตาสดสวยงามมาก แถมลงตัวอย่างยิ่งทับทิมให้การรับประกันอยู่
ใช่ค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งเมนูพิชิตฝันที่มีจานเดียวบนโลกใบนี้ในครัว The Big Kitchen เกิดขึ้นอีกแล้วเสาร์หน้า9:30 ครับ มาตามกันต่อนะครับ แล้วก็มาคอยให้กำลังใจเชฟเอียนของผมว่าจะสามารถพิชิตฝันแขกรับเชิญได้หรือไม่ แล้วแขกรับเชิญท่านนั้นจะมีเมนูที่แปลกใหม่อะไรมาให้ผู้ชมได้ทราบครับ วันนี้เรา3คนคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เชิญน้องทับทิม
ค่ะ
พี่แย่งได้ไหมเนี่ย
ขอขอบคุณ บริษัทตราแม่ครัวจำกัด
ใครที่ดูเมนูของทีมจบแล้วอยากจะดูเมนูอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ กดนี่เลยค่ะ Subscribe ช่องสถานีรักโลกเตรียมไว้ได้เลยนะคะ